ครับพบกับเซียงลุยทุ่งอีกหนึ่งวันนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีกันที่บ้านเรานะครับเนาะเฮ้ยหลังจากฝนตกเมื่อคืน ทั้งคืนนะครับก็มีน้ำเข้ามาเพิ่มอีก โซนโคราช ฝนดีเหลือเกินครับฟังที่อื่นเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่าด้วยครับ อยากฟังครับอยากฟังก็เดี๋ยวพามาดูเซียน ทั้งเซียนแหเซียนเบ็ดนะครับชีวิตบ้านทุ่งบ้านนานะครับ ก็ฝนตกมาเราก็มีนี่ครับโอ้ย
ปลาน้อยปลาน้อย
ดูครับดูดูดู อ่า ปลาขาวครับปลาขาวโอ้ คือคือคือครับ ปีนี้เห็นน้ำ ไหลแบบนี้ บ่อยๆนะครับเนาะ ว้า สุดยอดครับ นี่นะครับชีวิตความสุขของบ้านทุ่งบ้านนานะครับเนาะ หาปลากินตามภาษา ก็ ถ้ากดดูเสียงลุยทุ่งก็จะมีความสุขไปในความคิดนะครับ พามาดูธรรมชาติแบบ บ้านนาบ้านทุ่งของเรา ครับเดี๋ยวพาไปดูเซียนเบ็ดฝั่งนู้นนะครับเนาะ สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นเซียนเบ็ดนะครับเนาะเบ็ดโอ้ยเป็นเบ็ดล่อที่ประสูบนะครับ โอ้ชีวิตบ้านทุ่งนะครับเนาะ ฝนตกมาก็เกือบเที่ยงครับถึงหยุดก็ นี่ครับ เซียนหญิงนะครับโอ้ย ฝนตกไม่มีอะไรทำงานโซล่าเซลล์ยังชะงักอยู่ก็ นี่ครับพามาดู หมายธรรมชาตินะครับนะ ส่วนผมก็ นี่ครับคู่ใจ กับ เหยื่อกบยางทีเด็ดแต่ยังไม่ทำงานเลยครับวันนี้ มัวแต่ดูน้ำอยู่ นี่ครับ เป็นคู่ใจของผม ว่างไม่ได้ครับว่างเป็นต้องหยิบ ชอบเนาะใจรัก ได้ไหม ฮะ ได้ไหม อ่า โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งมุมเนาะนู้นฝั่งนู้นครับ โอ้ดูนะครับเรา อะไรเนี่ย โอ้มันคือเนี่ย ขับรถโอ้เท่ว่ะเท่จังแบบนี้เท่ครับ
มาเข้าเข้าโซเชียลนี่
เออดังได้ดู
แต่มึงเอา
เองดังแน่
แต่มึงเอากูไปโพสต์ด้วย
คู่ซิ่งครับคู่ซิ่ง มาหาปลาพาหมามาด้วยนี่แรงด้วย เออสุดยอดครับ ชีวิตบ้านทุ่งนะครับเนาะ อะไรอะไรมันก็คือไปหมด โอ้นี่เซียนเมฆนี่เนี่ย นะธรรมดากันไหนแล้วนั่นน่ะ
เราได้หอย
เอ้ ย
เอาไปไว้แล้วรอบนึง
เนี่ย แต่จักโลแล้ววะนี่
ไว้รอบแรกก็สามโลกว่า
โอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอด เอาวานให้ดูด้วยมันคืออะไร
เออร้านนี้เจ๋ง
ทำนาทำนาคือเป็นแป้งมาเลย
ก็เราเต็มนารถแล้ว
เนี่ย <laughs> เอาหวานเถอะรอ มาดูครับมาดูมารุ่นนะครับมารุ่นกัน โอ้ยหวานคือเมาเถอะเฮ้ย <laughs> ทั้งนุ่นแหฝรั่งมาละแข่งกับแหไทยนะครับเด้อ ชีวิตนะครับ สุดยอดสุดโข หาอยู่หากินนะครับโอ้ตามภาษาบ้านโคราชนะครับอู้ฝั่งนุ่นดัก เขาเรียกดักโตงนะครับบ้านโคราชเรียกดักโตง อู้ครับโอ้น้ำแรงขนาดนี้ดักไหวหรือ อ่ะวันนี้ก็พามาชม หมายทุ่งนาหมายห้วยบ้านเรานะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็พาสนุกสนานนะครับเนาะ ครับสำหรับผมก็ฝากกดแชร์ชอบกดแชร์ไป ถูกใจก็กดไลค์ไปครับสำหรับเซียงลุยทุ่งวันนี้ก็สวัสดีครับ